กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวัสุขุสุคนสุหมองสุบอนพบกันอีกแล้วกับซองน้องอัมพี่น้องเอ๋ย เนาะตอนนี้ก็อยู่ไห้อยู่นาอยู่หัวอยู่สวนคือเก่าพี่น้องเอ๋ย เนาะเฮากำลัง จะกินอีหยังก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องถ้าเบิ่งถ้าชมกันเพราะว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ไห้อยู่นาอยู่พี่น้อง เนาะ ไปพี่น้องมากินนำกันพี่น้องจะกินหยังเนาะมาเบิ่งก่อนพี่น้องมาพี่น้อง ตำอัน มันหุ่งได้พี่น้องเอ๋ย
สบายดีป่าลุง
จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า
มื้อนี้กินตำบักหุ่งเนาะ
แม่น้องโนนกับ <laughs> สลีนะแมนแมนแมน
อืม ลงมือก่อนได้นี่
เอากินกินกินพี่น้องจ้า กินได้จ้ากินกิน
น่าจะแซ่บเนาะนี่
ปา
อืม
ดเตอ
บ่มีแต่บักเลนพี่น้องเอ้ยอึดบักเลน
<laughs>
มา
แซ่บแซ่บเนาะ มาท่านได้กินแซ่บก่อนนะ เบิ่งยุบคือคือสิบ่แซ่บแท้ยุบตอนใหญ่ๆเป็นหยังอืมปาดเตอเบิ่งตาพี่น้อง
อืมนี่นี่นี่
เฮ้อ
แซ่บ แซ่บเกิน
นี่แหละ เอ้า พอองุ่นบ่นี่
เออ
จ้า
ขึ้นมาเลย
เอ้าคือสิเมื่อไว้แท้ มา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 กินก่อนเป็นหยัง
จับมา
เอาจับสั่นข่อยสิกิน <laughs> ข่อยหิวตำบักหุ่งแต่ด้นแล้ว
ลอง ลองตำบักหุ่ง ไปกินลายมึง
สบายดีพี่น้องสบายดีอีกเถื่อเด้อมามากินตำบักหุ่งพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
หลังจะขึ้นดำนาเนาะ
แม่นแม่น
ดำนาเมื่อยๆนะแล้วมันกินตำหุ่งใส่มันเพิ่ม
บลาด
เพิ่มพลัง
จะกินบ่ได้ตัวนี้นะ
สาวลีน่าก็มานั่งกินน้ำได้มันเนี่ยนะ
มาพี่น้อง
เพิ่นนี่ยังโสดเด้อเพิ่นอยู่ข้างกลางนี่
อื ม อืม อืม จับละ
ให้หน่อยตำนี่เนาะ
อืม
กินก็กินโยนทางลงไปหน้าเนี่ย
แม่นแม่นแม่น
เถียงหน้า
เสร็จแล้วพี่น้อง
ขึ้นแต่ดำหน้าเมื่อยเมื่อยเนาะ
โอ้ยอย่า อย่าตดออกนั่งดีๆก่อน อืม แซ่บบ่
เอาปากกาดขาวพี่น้อง
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บแห้งมาจากปลาแคฟฟี่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อืมแซ่บ
บ่แม่นแซ่บบ่ยิ้ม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 
ยุ่มแปลว่าอิหยัง แซ่บ
ตำหยังก็อืม ตำมังหุ่งนี่ว่าจังใด
เมียงมะฮง
เมียงมังหุ่งพี่น้อง ภาษาบ้านเพิ่นเมียงมังหุ่ง
จ้าเมียงมะฮง
จ้าเมียงมังหุ่งแปลว่ากิน
อื
กินอันตำมังหุ่งพี่น้อง
ม อืม
<laughs> มึงเนี่ย
อืม
อันผักกาดขาวนี่เขาเอิ้นจังใด
ผักกาดห่อค่ะ
อืม
<laughs> ภาษาลาวเกินประกาศหอ <laughs> แต่ว่าภาษาบ้านเจ้าเข้าใจแล้ว
กาดห่อพี่น้อง
กินนี่
แซ่บหลาย
กินกินอยู่แคมตะกร้าเนาะ ตะกร้าเขาก็กำลังเขียวงาม ยังพอแล้วยังหลายตาเถอะเนาะ
อืมยุบคำใหญ่ๆนี่อย่างเอ้ย
นะ นี่ตัวดำไปก่อนก็เริ่มงามแล้วนะ
เอ้า เขามาพี่โฟกัสแต่กินตัง
อืม
หามาเบิ่งต่อกินนี่ก็
อืม แซ่บอะไรเนี่ย
นั่น
ไม่เคยพบไม่เคยเพาะ
มื้อนี้น่ะสาวอันลีน่าน่ะก็มละออหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะก็มละออหลาย
อีหยังก็มืออ
งามหลาย <laughs> งามเป็นพิเศษ ก็มละออน่ะแปลว่างามหลาย
อืม อืมหนูสวย
พิเศษเลย
พี่พูดว่าหนูสวย คันภาษาลาวกันหนูงามว้ายบ่แม่นข่อยงาม
อืม <laughs>
สารเวทกะ
กายสวยเลย
อายเด้อเนาะ
กายสวยได้ในสิคำเลยได้
เออเออเออ
ภาษาบ้านเพิ่นน่ะไอเดิบ
เปลี่ยนท่านั่งแล้วบัดนี้เมื่อกี้นี่นั่งสุภาพโพดว่าซั่นกินบ่ถนัดปานใดอันนี้
ไอเดิบ
บ่แซ่บเพิ่นว่า
อันนี้ เอาแบบ ตามใจชอบ
ตัวของตัวเองเนาะเดี๋ยวนางได้กันนาง
แม่น แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ กินนำกัน
ผักบัวกินกับตำบักหุ่งบ่
กินได้ทุกสไตล์
ใส่แล้วแซ่บมากอืม โอ้ อืม
ปลาแดกนี่ไปว่าอันนั้นภาษา
น่าเอิ้นแหน่บักรอดทางหลัง
มาแล้ว
จะกินไหม ไม่ต้องกินเดี๋ยวเผ็ด
เด็กๆว่าบ่ต้องกิน
ตำอัน
หอมแก้ม
ตำเมียงอันเมียงมะฮุงนี่ หมกเพชรในเอิ้นจังใด
ภาษาบ่ ยังไง
จะง่ายพี่น้อง มีจะง่ายแล้วก็มีหยังใดเด่น
ยังไงปลาแดกเขาก็เอิ้นว่ากระโซะเนาะ
มีจะง่ายจะง่ายหมักเพชรเนาะใส่หมักเพชรแล้วก็ กระเทียม
บ่ฮู้
บ่ฮู้กระเทียม <laughs> บ่ฮู้กระเทียมก็แปลว่ากระเทียมแหละเนาะ
มะนาวเด้
มะนาว
บ่ฮู้
มะนาวก็บ่ฮู้ก็แปลว่ามะนาวอ่า
มะนาวไปว่ามะนาว
แต่ว่าปลาแดกนี่ก็สุพี่น้อง
บักนาวก็เปรี้ยวจี๊ดนั่นเด้
อ่า
อืม อืม
สดแน่สดน้ำมันแน่เป็นตาแซ่บนะน้ำ
น้ำมันก็นัวดีเนาะ
ใส่เป็นนัวหลายบ่ ก็เลยนัว
ดูหนูจะไปให้ให้ดูใกล้ๆนะ
จ้า โด
ตอนเพชรแน่เนาะ ถือผักบัวไปนำเนาะ มันจะอะไร
ไปใส่เลยเนาะ
อย่างมาโซนหากล้องเลยบ่
พัก อือหือ อืม เดี๋ยวเยี่ยม
เอา
คิดว่า คิดว่าสิมาไล่มือกล้องนี่สะดอกจะได้มากินโซ่
แซ่บหลาย
น้องเอ้ย
ตำบักหุ่งบ้านเฮาเนาะตำบักหุ่งธรรมศาสตร์เนาะ
สาวลีน่า กินเป็นตะแสบตะนัว
ตำบักหุ่งธรรมศาสตร์มันแซ่บ
อืม มากินเมียงยังก็
เมียงบักหุ่งค่ะ
เมียงมังหุงบัดนี้ตำมังหุงพี่น้อง
<laughs> จ้าเมียงบักหุ่งค่ะ เฮาก็พูดบ่เป็นปานใด
จ้าเมียงมังหุงพี่น้อง จ้าเมียงจ้าน่ะกิน
อืม
สาวลีน่าเราได้หลายภาษาพี่น้อง กินข้าวแป้
กินข้าว จะออบ
จะออฟ
จะออบ
กินข้าว
ภาษาไทยว่า
ทานข้าวมา
พูดว่า
<laughs> ทานข้าว
ทานข้าว
แต่ว่าภาษาบ้านเฮาน่ะกินข้าว
อืมกินข้าวภาษาลาว
ไม่
ส่วนภาษานอร์เวย์ก็
ว่าสิบุกินตำหู
จะออบ
เห็นแล้วอดบ่ได้
อืม
ภาษาสวยกับจะดอย
อืมถูกต้องค่ะ
ภาษาอังกฤษไม่รู้เพราะว่าไม่ได้เรียน
มีแต่จ่าเนาะ กินนี่ขึ้นต้นละจ่าแล้วส่วนหลาย
อืม
นี่ค่ะ
ฮ่าสิเบิดแล้วได้น่ะ
นะ
สดไปสดมากแซ่บอีหลีแต่ว่าซะ
ตำบักหุ่งนี่แซ่บอยู่ที่น้ำ
แซ่บหลาย
ก็บ่กินตอนมันก็ว่าจะกินแต่น้ำพอ
บ่น้ำมันนัวดี
อืม
เนาะ
ยำแบบบ่ได้กลืนเนาะไม่บ่แม่นกลืนแบบบ่ได้ยำเนาะ อืม
เผ็ดพี่น้องเอ้ย
จะได้ครับบ่มีเวลาเนาะไปเอามากระถินเนาะ มากระถินกำลัง
อ่า
พอดีกินปัด ปัดมันสิค่ำก่อนน่ะนะ ขึ้นมาได้ดำหน้ามันสิค่ำแล้วก็เลย
ขึ้นมาแต่ดำหน้ากับคำเนาะ
คนขยันกิน
มีพักอย่างแรกก็เลยฮุบมาเลยว่าซั่นซะ
แม่
อยู่แคมป์หนองอยู่แคมป์เถียงนา
คนขยันค่ะกินก็ขยันทำงานก็ขยัน
โอ้ยคนขยันในของกับเจ้าได้
เอาคนดุสนะฮะ
เออคนดุซะ
อืม
ทีมงานคนดุอ่าเพราะว่าขยันก็เจ้าเอาไปแล้ว
ใช่ค่ะ เขาจะไม่พูดไทย เอาลืม <laughs> ข่อยสิบ่เว้าไทยเนาะ เพราะว่าข่อยคนลาว
อืมหมดกัดนะพี่น้องเอ้ย
เรากำลังจะให้ว่ะ
นั่นอีอาลีทางหลังก็มาแล้วเอิ้นมาแน่นะ
อื
อาลิมาเด้ออาลิ
ม
ตำหงอาลิ
อืม แซ่บหลาย
พวกเราน่ะนั่งเฝ้าอยู่
อืม
มันก็หอมมันก็ยาก
อืม สุดยอดเลย ปลาร้าอะไรคุณใส่ทำไมถึงแซ่บจัง
ปลาแดกธรรมชาติ
หนูชอบ
ปลาแดกเฮ็ดเองเนาะ
หนูชอบมากตำบักหุ่งอย่างเงี้ย ชอบ ชอบมากๆเลย
บ่ได้ก็บ่ได้เฮ็ดเองบ่
วันหน้าตำให้หนูกินอีกเด้อ
ได้
หนูหมักสิ
<laughs> หนูมัก
หนูหมักกินแบบนี้
หนูมักกิน
ก็
ยังบ่พอได้หนูยังบ่อิ่ม
หมดกัด
คนหนึ่งอิ่มก่อนแล้วออกก่อนแล้วยัง ยังสองคนบาทเลย ได้กินกันเลยสิเบิดแล้วสดน้ำแล้วเบิ่งดู เงียงใส่สดน้ำแล้วเบิ่งคักๆนี่เป็นได้ได
เดี๋ยวค่ะ จับบวง จับเจ็บบ่ ไปสดหนัง
เอาไปปะเลยพี่น้อง
ว้าย ญาติ ญาติก็กินแล้วบาทนี้นะผู้นึงที่โจม
นี่ค่ะ
โจมพระโตกนี่แล้วเอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ๋ย แซ่บคักพี่มืออันแม่น้องนุ่นพี่น้อง
อืม
เป็นญาติเดียวกินพี่น้อง
นั่น
น้ำก็ล้างให้หน้าแหละพี่น้องเอ๋ย
กินพักตามเข้าไป
มาก
ดีเทโบล่าใบเข้ามาเป็นกับแก้มเลยนะ
บ่ต้องหายากพี่น้อง
คิดว่าเพิ่นสิบ่ได้ยำ
เผ็ดขนาดแซ่บขนาดพี่น้อง อ่ะบ่ว่าอะไรอย่าห่างพี่น้อง
เป็นตา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องอัมพี่น้องเอ๋ย
กินอยู่แบบไหน
เนาะ มื้อนี้ก็แซ่บหลายกินตำหู
พวกกินก็ยังกินต่อ
เจ้าหน่อยสิฮดอันมือกล้องซ้ำอีกพี่น้อง
สวัสดี
เฮ้ย
อย่าพูดที่หนูหัวนะ หนูสีสมัคร ใบสุดท้ายค่ะ
เออ
อืม
โอ้ยแซ่บเลยเนาะเห็นเวียกไว้เมื่อยมาแล้วมากินแบบนี้มันก็เลยแซ่บนะ
แซ่บ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องอัมเป็นกำลังใจน้องอัมเนาะคลิปนี้พอกันสำนี้
แล้วแล้วครับ
ฝากซ่องเลยสาวลีน่าฝากซ่องแน่
พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ฝากซ่อง
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้องอัมในเด้อ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
น้ำน้ำล้างมือเฮากันเลยเนาะพี่น้อง แซ่บหลาย